นี่ คือน้องขวัญสวยแต่เด็กอะและโตมาก็ยังสวยอยู่
ใช่ เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นผ่านการทำศัลยกรรมมาหรือไม่
โอ้ยทำหนักมากค่ะ
เหรอโดยหมอหรือเปล่า
โดยคุณแม่อะคือ
สวย ฝีมือแม่เนี่ยเหรอ
ใช่คือคุณแม่จะทำตั้งแต่คิ้วแล้วก็ทำตาทำตัวทำคางทำจมูก
เดี๋ยวก่อนอันนี้ฝีมือแม่ทั้งหมด
ฝีมือแม่ทั้งหมดเลยค่ะ
ด้วยมีด
ไม่ใช่อ่ะด้วยอุปกรณ์ในครัวเรือนแล้วก
ก็คือ ดีไอ
็
วาย อย่างเงี้ยเหรอดีเหรอ เป็นแบบศัลยกรรม ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยเหรอ
ดี ไอวาย ดี ไอ วายอยู่ในบนตัวขวัญ
อ่ะเอาไปไปทีละส่วนเลยไปทีละส่วนเลย
ถ้าไม่ได้
ผิวก่อนผิวก่อน
ผิว
แม่ทำอะไรกับเรา
ผิว เออแต่อันนี้เป็นความความหวังดีของแม่ที่ดูไม่ต้องการจริงๆอะ คือแม่เขาจะแบบว่ารู้สึกว่าผู้หญิงมีขนเนี่ยเซ็กซี่มาก
เหรอ
เป็นผู้หญิงที่ผิวสวยมากแบบว่าดู
คือมันต้องมีขนไรๆนิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดูมีเสน่ห์
เออเออ
ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยโตขึ้นมาโกนไม่หยุด แล้วพอโกนหนังฝรั่งอ่ะเราเห็นหนังฝรั่งแบบช่วงที่ผู้หญิงโตเป็นสาวอ่ะแล้วเขาก็จะแบบโกนกันนะนี่เอาบ้างตามหนัง
เออ เออเออ
เพราะเราไม่ชอบแบบว่าขนแบบขนมันยาวมากเลยพี่แบบขนหน้าแข้งขนแขนนะแล้วก็โกนตามในหนังฝรั่ง
เออเออ ปรากฏว่า
พอกดยาวกว่าเดิมอีก มันก็เลยเป็นตาบาปในชีวิตหนูที่หนูต้องแบบแว็กขนเงี้ยแล้วต้องแบบเจ็บอะค่ะผู้หญิงรู้ว่าเวลาแบบแว็กแขนแว็กขามันเจ็บมากซึ่ง
ตลอดเวลา เหรอ
มันเป็นความหวังดีจากคุณแม่ ที่คุณแม่อยากให้ลูกสาวอะมีขน
เออ
รู้สึกว่ามีเสน่ห์ใช่
ตอนตอนแบบตอนแควกแรกอะจำความรู้สึกนั้นได้ไหม
หน้าแม่มาเลยค่ะ
เหรอ
เพราะว่าขวัญถามแม่แบบแม่ทำไมตอนเด็กๆอ่ะแบบทำไมขนหนูขึ้นเยอะไม่เหมือนคนอื่นคนอื่นขนไม่ค่อยมีทำไมขนเราขึ้นเยอะจังแม่บอกก็ตอนเด็กๆแม่เอาเนยทาให้ไงแม่ว่าแม่ชอบผู้หญิงมีขนมีขนเยอะไม่มีเสน่ห์
อืมอืม
<laughs> แล้วหนูก็คิดในใจแบบเออ นั่นมันตัวเราแม่ชอบผู้หญิงมีขนตัวเราถามเราเปล่าอะ
แต่จะถามซะหน่อยอ่ะ
แล้ว ใช่แล้วคือทำตอนเด็กอะพี่มันก็โอเอโอเออะคือเถียงไม่ได้อะไรไม่ได้อะ
ไม่ เออเออ เออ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 
ตอนโตมามันก็เลยต้องรับสภาพกับการที่แม่เราแบบว่าปั้นแต่งให้อะไรเงี้ยมันก็ทรมานนะพี่
วิธีทำให้ขนขนขึ้นคือทาเนยอย่างเงี้ยเหรอ
คือใช่อะทานเนยแล้วพี่คิดถึงว่าขวัญเด็กๆอะ
เออ
ทานเนยทั้งตัว <laughs> ไม่รู้ว่าแม่หิวหรืออะไร <laughs> ขมิ้นมะขามมะนาวโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็สารพัดแกอะค่ะในครัว
เออ ก็ขัดผิวของเรา
ก็มาพอกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหม็นนะมากอ่ะพี่แล้วมันก็เหนียวเหนียวหนึบหนึบแล้วมันก็แบบแล้วพอทาไม่พอแม่ต้องมาขัดได้อีก
อืม เหรอ เออ
แล้วพอยิ่งขัดมันก็ยิ่งเจ็บมันก็แบบแล้วตอนเด็กๆเราไม่สน
มันก็ เหรอ เราไม่ได้สนใจเรื่องความสวยความงาม
ไม่สนใจเรื่องผิวอยู่แล้วอะ เราจะรู้สึกว่ามันไม่หอมมันเหม็นมันเหมือนของเน่าแล้วไม่รู้สึกว่าผิวเราจะสวยกว่าคนอื่นตรงไหนอะไรเงี้ย
เออ แล้วเราก็แบบเออทำมาขวัญก็สงสงสัยทำไมตัวของเรานั้นบางวันก็เป็นกลิ่นเนยบางวันก็เป็นกลิ่นมะขามบางวันก็เป็นกลิ่นขมิ้น
ใช่ค่ะคือหนูรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในครัวเนี่ยคุณแม่เอามาใช้กับขวัญหมดยกเว้นพริก
เหรอ กะปิเอามากะปิเอามาทา
แบบปีอันนั้นไม่ใช่หนูไม่ใช่ลิง
แม่เอามาทาขวัญตอนนั้นมีลิงเยอะทากะปิก่อนเร็วแล้วกะปิมาพอก
อืม ไม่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 แต่ลิงหนูนี่อยู่กองถ่ายหนูก็เคยไปทะเลาะกับลิงนะพี่วกเข้าไปเลือกกองถ่ายอีก
ลิงจะได้กลัว เดี๋ยวก่อนไปทะเลาะกับลิงทำไมอ่ะ
ใช่หนูรู้สึกว่าลิงมันไม่ถูกต้อง หนูก็เลยไปทะเลาะกับลิงถ่ายละครเรื่องธิดาพญายมค่ะใส่ชุดแดงเลยตอนนั้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่พิทักษ์ความถูกต้อง
ลิงมันมาทำอะไร เออ เออเออเออ
อินไงอิน แล้วเราแล้วเราก็เออมันเป็นช่วงที่ขวัญยังไม่ถ่ายผมก็นอนในรถแล้วเราถ่ายละครบูก็เหนื่อยอ่ะเดินลงมาข้างล่างเนี่ยหนูก็เลยกินขนมถือถั่วอยู่แต่หนูก็ให้ตัวอื่นนะ
เออ อ่า
แล้วตัวอื่นตัวเด็กๆอะค่ะเขาก็จะนั่งกันอะเราว่าคำหนึ่งก็เราก็โปรยโปรยแบ่งกันไปเสร็จแล้วมันมีตัวหนึ่งเป็นจ่าฝูง
เออ เออเออ
หนูก็เห็นแล้วมันจ้องหนูก็จ้องว่าไม่ให้ถ้าจะกินต้องลงมา
ซ่าสุดเออ เออ
ต้องเท่าเทียมทุกคนถูกป่ะ เสร็จแล้วทีนี้มันอยู่ดีมันก็วิ่งลงมาพี่วิ่งลงมาเสร็จวิ่งกกกกกกมาอยู่บนแขนหนูพออยู่บนแขนหนูเสร็จหนูก็สะบัดให้ออกไม่ออกดึงผม
เออ เออ
ได้มึงดึงรักหนูอย่างเงี้ย
ตีกันลิงอ่ะ
ใช่ตีกับลิงแล้วคือมันก็จะแบบคว้าขนมอ่ะหนูอีกอันหนึงหนูก็โยนเข้าไปในรถเลยเพราะว่าเอาดิถ้าจะสู้มาหนูก็ไม่ให้อ่ะเพราะว่าถ้าจะกินก็ต้องขอดีๆนึกออกไหมเหมือนเราเลี้ยงหมาค่ะ
เออ เออ
เราเราเรารู้สึกว่าเราฝึกได้ไง
โยน โยนขนมไปในรถปิดประตูไม่มีมาสู้กัน
โยนเข้าไปในรถ เพื่อ ใช่เพื่อที่หนูจะไฟท์กับลิงที่มันอยู่แขนหนูเนี่ยก็ผลักกันไปดันหัวกันไปดันหัวกันมามันก็ดัน แล้วมันก็ดันหัวขวัญอ่ะสุดท้ายมันทำไงรู้ไหมพี่มันกัดหนู
เข้าไป รอ
ใช่แต่อันนี้หนูไม่กัดเขานะ เขากัดหนูอย่างเดียวแล้วกัดหนูอย่างเงี้ยพอกัดเสร็จแล้วมันก็แบบหนูก็สะบัดมันแบบเหมือนเฮือกสุดท้ายแล้วแบบปล่อยอ่ะแล้วมันก็ไป
อืม
ไปเสร็จหนูก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้สอนเขาได้ว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกเขาก็ยังไม่ได้ของที่เขาต้องการนึกออกไหมพี่ ไม่อะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าพี่ทำแบบเนี้ยแล้วพี่ได้แบบเนี้ยมันก็จะคิดว่ามันเป็นรางวัลเหมือนเหมือนสัตว์อะค่ะอย่างหมาเวลาทำมืออย่างเงี้ยแล้วเราให้เขาก็จะทำมาบ่อยๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าทำแบบเนี้ยแล้วเขาได้แต่ถ้าเกิดเขาทำแบบเนี้ยแล้วเราไม่ให้เขาอะเขาก็จะรู้ว่าแบบเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว <laughs> เออชอบไปหน่อยพี่มันมันเป็นการพิทักษ์คุณธรรมของหนูอย่างหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่อ่ะ มันก็จะไปกัดคนอื่นเขาต่อไป
ไม่แต่หนูก็รู้สึกว่าเขาถ้าเกิดเขาจะไม่กินตอนแบบกับคนอื่นเขาก็ต้องมานั่งข้างล่างเขาคงไม่กระโดดขึ้นใครแบบเนี้ยเพราะว่าเขาก็จะไม่ได้ขนมไงพี่หนูว่าหนูฝึกตัวนั้นได้นะ
อ๋ออ๋อ อ่ะ อ่ะถ้าลิงตัวนี้ดูอยู่มีอะไรจะอยากจะฝากบอก
ไม่ไม่หนูว่า
เออเออ
หนูว่าลิงเขาต้องเรียนรู้จริงๆอืม
อ่ะอ่ะ ฉันประทับใจเธอมากกับเรื่องนี้จริงๆ
โอเค
แต่เราก็ถือว่าเราได้สอนมารยาทที่ดีให้กับสิ่งมีชีวิตเหรอ
ขอบคุณค่ะ เออเรารู้สึกว่าแบบเราทำได้
เออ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 แต่ก็ไม่คุ้มกับการให้ลิงกัดจริงๆ
มามาเรื่องความสวยความงาม
กลับมาเรื่องความสวยความงามต่ออ่ะผิวไปแล้วอย่างที่พี่พี่ชอบเรื่องของคางบุ๋มหนูมาก
ใช่อ่ะ
หลายคนต้องไปทำคางถึงเกาหลีเลยถูกไหมไปยืดคางใช่ไหมบอกว่าโอ้โหเป็นมะม่วงเป็นมะม่วงเขียวเสวยเลยอะแต่ว่าของหนู
ใช่ ไม่แต่ถ้าเกิดว่าคางยาวแบบนั้นน่ะหนูก็อยากให้เป็นคางยาวเฉยๆ
อืมอืม
แต่คือตอนเด็กๆอ่ะคือตอนเนี้ยโตขึ้นมาดีขึ้นแล้วอ่ะเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ทำแต่ตอนโตมาหนูทำเอง
อืมอืม เออเออ
หนูต้องนั่งคึงอย่างเงี้ยให้มันเรียบให้มันเนียนไปอ่ะ
เพราะว่าเด็กๆคุณแม่อยากให้คางบุ๋ม
คุณแม่ทำอย่างงี้คุณแม่ทำบุบเข้าไปแล้วไม่ได้เอาไว้อย่างเงี้ยเลยพี่สกอตเทปแปะ เอาสกอตเทปแปะ
หรอ
ไม่ได้แปะอย่างเดียวนะแปะแล้วนอนพี่คิดดูดิกี่ชั่วโมงเวลาหนูนอนอ่ะหกถึงหกถึงแบบ
เนี่ยเราก็จะมี
เป็นบุ๋มอย่างเงี้ย
เหมือนมีรูปมีรูปตูดอยู่ที่คางอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าแม่ชอบฝรั่งอ่ะ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อเอาคางบุ๋มก็จะน่ารักเออ
แม่ก็เลยอยากให้ลูกเป็นฝรั่งอืมเขาก็เลยอยากให้คางบุ๋ม
ก็เดี๋ยวนะเผื่อเด็กๆจะเผื่อคุณแม่เด็กๆอยากไปทำบ้างก็บีบให้มันบุ๋มอย่างงี้เหรอ
โทษนะพี่ใช่ใช่เนี่ยแบบเนี้ย
อ่าอ่า อ่าแล้วแม่คุณแม่
แบบเนี้ยขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อแล้วคุณแม่เอาพักกัน
แล้วแม่ก็เอาสกอตเทปแปะ แปะแล้วให้มันค้างไว้อย่างเงี้ย
แล้วก็นอน
นอน ไปประมาณแปดชั่วโมงอ่ะก็พี่
แล้วมันบุ๋มจริงปะ
บุ๋มจริงอ่ะ
หรอ
บุ๋มจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไหนเราทำไม อันนี้เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่ว่าแม่ไม่ได้ใช้สกอตเทปดำอย่างนี้นะ
นี่ทีมงานคิดจะฆ่ากันใช่ไหมเอาเราเอาทดลอง
แม่ แม่ แม่แม่หนูใช้สกอตเทปใส ยากไปอีกอันนี้พี่ต้องโทษแม่หนูแล้วนะคะ คือสร้างความลำไม่ได้สร้างความลำบากให้หนูคนเดียวนะ
หรอพี่ล้างหน้าแล้วไม่เป็นไร
อืม อย่างนี้
เออ โอเค
โทษนะพี่
ค่ะ
แล้วก็แปะอย่างเงี้ย เนี่ยพี่
เออค้างไว้อย่างเงี้ย
แต่คือแค่คางมันก็จะบุ๋มแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสกอตเทปสีใสอะค่ะแม่ก็จะเห็นว่ามันคลายเมื่อไหร่แม่ก็จะเอาออกแล้วแม่ก็แปะไปใหม่
เออ
<laughs> ก็ความสุขของคุณแม่อะพี
เราก็ยอมอย่างงี้
่ เราไม่ยอมเราก็พอแม่เผลอๆเราก็แกะออก
เราไม่ยอม แกะไหม
แกะ <laughs> พี่ไม่อยากได้คางบุ๋มอะคะ
ไม่อยากได้
<laughs> โทษนะคะ
โอ้โห
เอ้า หนวด
พี่ลืมบอกว่าพี่มีหนวดอยู่
จมูกแม่ขวัญก็ทำนะทำแต่เด็ก
ด้วยกัน
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณยายบอกว่าให้เอานิ้วมืออะ ไปดันใต้โพรงจมูกลูกอะ
คือตรงนี้เหรออ๋อ
ดันข้างใน ใช่อ่ะ
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้ว่า
ตรงตรงแบบใต้ใต้เขาเรียกอะไรใต้ใต้เพดานตรงเพดานนี่เหรอ
หนูไม่รู้ว่าตอนเด็กๆหนูเป็นลิ้นเพดานโบหรืออะไร ทำไมยายต้องแบบว่า
ปากแหว่งเพดานโหว่
บอกแบบเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็ทำนะคะ
เหรอ อ๋อ
คือคุณแม่แบบฟังทุกคนแล้วแม่ก็ทำทุกคนโดยที่แม่ไม่เลือกเลยว่า ว่าอะไรมันเหมาะกับลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าลูกต้องการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทำหมดใครเขาว่ายังไงทำหมด
เออเออ ใครว่าดีแม่ทำหมดอย่างนี้เท้าคุณแม่ยังทำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่อ่ะเท้าก็ทำ
ด้วยกัน ทำไมเท้าที่สวยงามตามระบอบคุณแม่มันต้องมีลักษณะยังไง
<coughs> คือ เท้าลูกสาวต้องแบบตรงอะค่ะ ตรงคือจะแบบหงิกงออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้
เหรอคือนิ้วนิ้วมันต้องแบบ
นิ้วนิ้วต้องตรงอะค่ะเหมือน
เออแล้วคุณแม่ทำยังไงให้เท้าเราให้นิ้วเท้าเราตรง
คุณแม่ใช้ cotton bud อะคุณยายคุณยายบอกให้ใช้ไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแม่ก็ adapt เป็น cotton bud เอาแล้วก็เอาเชือกพันนิ้วเท้าอะค่ะ
เหมือนเหมือนดามอย่างเงี้ยเหรอน้องขวัญ
เพื่อให้ ใช่อะเหมือนดามเหมือนดามให้นิ้วเท้ามันตรงอะค่ะไม่ให้งอเพราะว่าตอนเด็กๆนิ้วหนูจะงออย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าเหมือนเท้าคนมันจะแบบทันอุ้งเท้าก็จะงอถูกไหมพี่แล้วนิ้วก็จะงอเข้าไปอีก
เออ
แม่ก็เลยต้องดามตั้งแต่เท้าเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ดามนิ้ว
อ่ะสมสมมตินี่เป็นฝ่าเท้าอย่างเงี้ยก็คือเขาจะแบบดามอย่างงี้
อืม เขาก็ดามใช่อ่ะจะเป็นเป็นเชือกเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นผ้าอ้อมเป็นอะไรอย่างเงี้ยดามไม่ให้ลูกเจ็บ
แล้วก็ เออ
แต่ว่าให้สวยคือหนูว่าเหมือนกับคนโบราณเขาให้ความสำคัญกับอวัยวะ
ทุกส่วน
ทุกส่วนคุณแม่สนิทกับคุณยายด้วยค่ะก็เลยรับวัฒนธรรมของคนโบราณมาหมดเดินเสียงดังก็ไม่ได้
อืม อืม
อะไรก็ไม่ได้
อ่ะก็
ก็ไม่ต้องเดิน <laughs> ไม่ต้องทำอะไรกันเลยโอ้ยอย่างนั้นแหละ
ก็เลยใช้เครื่อง
ใช่คานเอา
คลานคลานด้วยมือคลานจูออนไปหาคุณแม่
ค่ะ
อ่าแต่ก็ถือว่าผลผลิตของคุณแม่ก็เป็นน้องขวัญนะสวยจรดเท้าจริงๆเห็นไหม นี่
<laughs> โอ้ค่ะ
จากภายในบ้างล่ะ
อืมค่ะ
จากภายในนี่
จากภายในก็อันนี้เริ่มมาตอนโตค่ะ คือตอนเด็กๆเนี่ยขวัญทำงานเยอะขวัญก็จะแบบเหมือนออดๆแอดแอดอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยง่าย
เออเออ จากอืมอืม
โทรมนู่นนี่นี่นั่นใช้ร่างกายเยอะ
เราใช้ร่างกายเยอะ
แต่ว่าด้วยความที่หนูอยู่กับคุณแม่บ่อยตอนโตอะค่ะคุณแม่ไปไหนเราก็จะไปด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหนูโชคดีที่หนูมีหมอแพทย์ทางเลือกเยอะค่ะ
อืมอืม
เราไม่ได้จะมีหมอแค่เออคนเดียวหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความรู้ของหนูตรงเนี้ยมันก็จะมีเยอะแล้วก็จะรู้ว่าอะไร match กับเราอะไรเหมาะกับเราเราจะหยิบตรงไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า ฮะ จนได้มาเป็นอันนี้ นี
ใช่ค่ะ
่
อันนี้ก็เป็นลายูซี่ by อุสามณี
อันนี้เนี่ย เหมือนเป็นลูกหนูเลยไหม
ใช่คือ
คลอดมาเองกับมือ
คลอดเองกับมือคือตอนแรกตัวเนี้ยใช้เวลาประมาณปีกว่าๆสองปีได้ค่ะเพราะว่าขวัญไม่ได้กะว่าจะทำมาขายแต่ว่าคือเหมือนแบรนด์ตัวเนี้ยลายูซี่
อืมอืม
by อุสามณีอะค่ะคือมันข้างในมันจะเป็น เอส โอ ดี ซึ่งคุณหมอแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาแนะนำให้คุณแม่ทานก่อน
อืม
ซึ่งต้อง import นำเข้ามาจากฝรั่งเศสพอเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณแม่อย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยแล้วมันตรงกับประจวบเหมาะกับที่หนูเอ่อจบปริญญาโท เอ็ม บี เอ มาค่ะหนูก็เลยคิดว่าหนูอยากมีธุรกิจส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
เออเออเออ
แต่ว่า หนูจะจับอะไรที่มันเป็นตัวของขวัญเอง แล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่หลอกกับผู้บริโภคด้วยในเมื่อคุณแม่ทานใช้ดีขวัญลองกินแล้วใช้ดีตามคุณแม่
เออ เออ
หนูก็เลยเอามาเป็นส่วนหนึ่งในในชีวิตประจำวันของขวัญจับธุรกิจนี้ขึ้นมา
อืมอืม โอเคเราขายในสิ่งที่เราใช้เองเราก็จะได้ตอบคำถามได้ทุกอย่างด้วยขวัญอุสามณี
ใช่อ่ะ ใช่ เอาวันนี้มอบให้พี่ป๋อมแปมด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จะสวยเหมือนหนูไหม
สวยน้อยกว่าเพราะว่าเพิ่งทานไง
โอ้ย อ๋อใช่
เพิ่งทานแล้วต้องสวยน้อยกว่า
และพี่ไม่ได้ดามเท้าแต่เด็กด้วยไง
<laughs>
เราอาจจะแพ้กันตรงนี้
อ๋อไปถึงเท้าเลย
นะ ใช่อ่ะก่อนไปนี้ที่ช่วงนี้เดี๋ยวพี่จะเห็นหนูในละครอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวมีละครเรื่องมายาค่ะในโพลิพัสค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นละครดราม่าอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องเพชรตัดเพชรค่ะอันนี้ก็เป็นละครบูค่ะเป็นการกลับมาระหว่างขวัญกับพี่เวีย
ค่ะ อืม อ๋อ
ใช่เพราะว่า
เฮียอุ้ยตายละ
เฮียเฮีย
คิดถึงพี่เวียจังเลยอ่ะ
น้องอยู่ตรงนี้
ฝากไปบอกให้ด้วย
<laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวบอก
อ่ะก็ติดตามได้ทั้งสองเรื่องเลยทั้งมายาและก็เพชรเพชรนะคะอ่ะวันนี้สนุกสนานมากน่ารักมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกรับเชิญของเรานะคะน้องขวัญอุษามณีนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่
ขอให้ละครดังๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ขายดีๆนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวพักโฆษณาแป๊บนึงนะคะช่วงหน้ากลับมาสนุกสนานกันต่อในฟรีฟอร์ม